มาแล้วครับ XPENG X9 ครับ รุ่น Executive นะครับ รถพลังงานไฟฟ้า MPV นะครับ ชาร์จเต็ม 1 ครั้งครับ วิ่งไกล 690 กิโลเลยครับ ภายนอกดีไซน์สปอร์ตลงตัวมาก ๆ นะครับ เส้นสายโฉบเฉี่ยวครับ ไฟหน้า LED ไฟท้ายแบบ LED นะครับ ที่สำคัญมีกล้องรอบคันถึง 13 ตัวนะครับ เซ็นเซอร์หน้า 6 จุดหลัง 6 จุด ต้องบอกเลยระบบความปลอดภัยจัดเต็มมาก ๆ เลยครับ โดดเด่นและนั่งสบายมาก ๆ ครับ ด้วยเบาะนั่งแถวที่ 2 แบบ First Class ปรับได้ 14 ทิศทางครับ โอ้โห ดูจอทีวีนี่เดินทางสบาย ๆ นะครับ 21.4 นิ้วครับ จะร้อนจะหนาวไม่สำคัญนะครับ เพราะแอร์เขาแยกแบบอิสระ 5 โซนเลยนะครับ และที่สำคัญนั่งฟังเพลงได้สบายมาก ๆ เพราะเขามีลำโพงให้ถึง 23 จุด เบาะหลังพับง่าย ๆ ครับ แค่ปลายนิ้วสัมผัสครับนี่งัดขึ้นมาครับ แค่นี้เลยนี่ แล้วเบาะหลังแถวที่ 3 ก็จะปรับให้แบบอัตโนมัติเลยนะครับ รอดู เห็นรถใหญ่ ๆ ยาวๆ แบบนี้นะครับ แต่เขามีวงเลี้ยวเพียงแค่ 5.4 เมตรนะครับ ต้องบอกเลยว่าทำไมเขาถึงมีแค่นั้น เพราะเขาเป็นระบบเลี้ยวแบบ 4 ล้อครับ เทียบเท่ากับรถตระกูล C segment เลยครับ รถใหญ่ขนาดนี้นะครับ ต้องมากับแบตเตอรี่ความจุเยอะแน่นอนครับ มาอยู่ที่ 101.5 กิโลวัตต์ครับ ชาร์จเต็ม 1 ครั้งวิ่งได้ไกล 690 กิโลนะครับ ที่สำคัญนะครับเขารองรับ DC Fast Charge ที่ 317 กิโลวัตต์ด้วยครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถไปชมตัวจริงได้ที่โชว์รูม XPENG นะครับ ตอนนี้เขามีทั้งหมด 15 สาขาทั่วประเทศแล้วนะครับ